สวัสดีครับผมตี๋จัดให้ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมจากช่อง Channel ตี๋จัดให้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ คันที่อยู่ด้านหลังของผมคันนี้ครับต้องบอกว่าแต่งจัดเต็มกันเลยนะฮะก่อนที่ผมจะพาไปดูเรื่องของชุดแต่งเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์กันก่อนคร่าวๆว่ารุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเชิญทางนี้เลยแน่นอนครับสำหรับตัว สี่คูณสี่ นะฮะ Wildtrak รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ นะฮะ Bi-Turbo นะครับให้อัตรากำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบ ม้านะฮะให้อัตรากำลังแรงบิดสูงถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรและราคาค่าตัวที่เขาเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะฮะแน่นอนรุ่นนี้เป็นสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทจะเป็น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งกันต่อเลยว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะ สำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะฮะแน่นอนครับก็มีการเปลี่ยนใหม่ในเรื่องของตัวฝาค้ำฝากระโปรงนะฮะก็คือใส่โช้คเข้ามาด้วยนะฮะแน่นอนครับตัวโช้ครุ่นนี้เราใช้เป็นตัว จี ที Pro นะครับเป็นโช้คที่มีคุณภาพและสามารถรับน้ำหนักได้จริงบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวถัดกันต่อไปครับเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับ Wildtrak สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะฮะ ปีนี้มีการเปลี่ยนใหม่เกือบยกแผงเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพัดลมหน้าเครื่องก็หายไปแล้วก็ไม่จะมันก็จะช่วยในเรื่องของการไม่กินกำลังเครื่องด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นพัดลมไฟฟ้าส่วนแบตเตอรี่ปีนี้เราให้เป็นแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ แอมป์นะครับเป็นแบตเตอรี่ชนิด เอ จี เอ็ม นะครับข้อดีเลยคือจ่ายไฟเสถียรที่สุดนะครับในส่วนของตัวไดชาร์จก็มีการเพิ่มให้ลูกใหญ่ขึ้นจากเดิม สองร้อยสิบ ปีนี้ให้เป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าจุใจกันเลยทีเดียวฝั่งซ้ายมือครับก็มีการจัดวางระเบียบในส่วนของตัวห้องเครื่อง ได้อย่างเป็นสัดเป็นส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนร้อนโซนเย็นนะฮะก็แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตัวดิสเบรกของเขาก็เป็นเบรกรีอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะไม่ใช่เป็นตัวเบรกมือละเป็นเบรกไฟฟ้านั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าใช้งานง่ายปลอดภัยด้วยนะครับอ่ะโอเคก็สำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันบ้างครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมจากตัวเดิมๆกันบ้างครับจุดแรกเลยครับในเรื่องของตัวกระจังด้านหน้าเราก็มีเลือกใช้ ชิ้นงานของ กระจังหน้า Raptor วี หก ครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นตัว Ford นะฮะหรือว่าตัวตัวหนังสือ Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นพื้นดำนะครับสลับขาวทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับและยังมาพร้อมกับตัวไฟทับทิมถึงสามดวงเลยนะเก๋ๆแบบนี้เลยนะในส่วนของกันชนด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนใหม่ครับเลือกใช้เป็นตัวกันชนเหล็ก Hamer นะฮะรุ่น King Series บอกเลยครับว่าวัสดุแข็งแรงมากๆครับพร้อมกับรุ่นนี้นะมีเจาะช่องเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะฮะทั้งหมดถึงหกจุดเลยนะครับ แบบนี้เลยเพราะเนื่องจากว่าตัว Wildtrak เนี่ยสำหรับตัว สี่คูณสี่ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยในส่วนของตัวไฟกันชนหน้ารุ่นนี้นะก็จะเป็นตัวไฟ double light นะฮะที่ใช้ควบคู่กับไฟด้านบนไฟซ้ายจะเป็นตัวไฟตัดหมอกไฟด้านหน้าจะเป็นตัวไฟด้านหน้านะฮะก็คือ บอกเลยครับว่า สว่างมากๆ รวมไปถึงด้านล่างก็จะเพิ่มในเรื่องของห่วงแดงมาให้นะครับ สามารถใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้สูงถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของด้านหลังป้ายเขาก็จะเจาะในเรื่องของตัวที่ต่อวินลากมาให้ด้วยนะครับ ในกรณีในหรือว่าในอนาคตทาง เอฟ ซี นะฮะอยากจะเอาไปใช้งานหรือว่าอยากต่อเพิ่มก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ฝากระโปรงมีการติดในเรื่องของตัวอักษร Ranger สวยๆแบบนี้เลยนะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะคันนี้เลย บอกว่าเก๋มากๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับตัว Wildtrak สี่คูณสี่ รุ่นนี้ก็คือตัวไฟ Matrix แอล อี ดี แบบนี้เลย ที่มีในเฉพาะให้ สี่คูณสี่ เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาคือเป็นตัวไฟเปิดปิดสูงต่ำอัตโนมัติ ตามความเร็วแปรผันในการขับขี่นั่นเองบอกเลยครับว่าเป็นไฟที่อัจฉริยะจริงๆนะอ่ะถัดกันต่อไปครับ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้าง ด้านข้างตัวรถครับ ตัวนี้เราเพิ่มเติมในเรื่องของตัวคิ้วล้อขนาด หก นิ้วหมุดเงินแบบนี้มาให้นะ สามารถเปลี่ยนลวดลายได้ตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นลายเฟืองลายเรียบครับ ลายหมุดเงินก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบของทาง เอฟ ซี เลยนะครับ ในส่วนหัวใจหลักสำคัญครับ ในเรื่องของตัวล้อและยางนี้นั่นเองนะ ตัวล้อของเขาเนี่ยเลือกใช้เป็นล้อขนาด ยี่สิบ ครับ จุดเด่นของเขาคือเป็นล้อที่ไม่เป็นออฟเซ็ตลบ เป็นออฟเซ็ตบวก สิบห้า นะ เพราะเนื่องจากล้อมันไม่ยื่นนะ เดี๋ยวลองดูนะขนาดข้ามเลย ล้อมันจะไม่ยื่นออกมานะครับทำให้ตัวรถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย ลายที่เลือกเราเป็นตัวลาย V นะครับ ลายดำขีดเงินแบบนี้เลยทำให้ตัวรถยิ่งสวยเข้าไปอีก ส่วนยางเลือกยางเป็นยางของยี่ห้อเรนโซนะฮะ ขนาดหน้ายางที่เลือกใช้เป็น สองแปดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะ เป็นยางชนิด อาร์ ที บอกเลยครับว่าลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนจริงๆ แล้วก็ด้านล่างต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนใหม่เกือบยกแผงเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกปรับองศานะครับ เลือกใช้เป็นของยี่ห้อ Profender ลูกหมากกันโคลงครับ ก็ใช้เป็นของยี่ห้อ Profender บอกเลยครับว่าทำให้ตัวรถมีความแข็งแรง แล้วก็มีฐานในการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็รุ่นนี้ยกเพิ่มอีก สอง นิ้วนะทำให้ตัวรถมีมิติสูงขึ้นด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของบันไดข้างกันบ้างครับ บันไดข้างเลือกใช้เป็นตัวบันไดข้างเหล็ก hammer นะฮะรุ่น Shadow Series จุดเด่นของเขาเลยก็คือจะมีไฟส่องพื้นมาให้นะครับ วิธีการวิธีการใช้งานก็คือเราเปิดประตูอ่าแบบนี้เลย ไฟส่องก็จะทำงานนะฮะ นี่เบาะเอาไว้ขึ้นเขาเลยนะครับ ยิ่งเวลามืดๆ ไฟส่องสว่างมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะรุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ จะมีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และยังมาพร้อมกับตัวระบบป้องกัน Blind Spot นั่นเองนะฮะ เวลาในเรื่องของเจอแบบรถที่เอ่อเป็นจุดอับสายตาเรานะฮะ ไฟหรือว่าตัวระบบมันก็จะทำช่วยเรื่องของการเตือนเรานั่นเองด้วย แล้วก็ส่วนสำหรับในส่วนของข้างตัวรถก็มีการติดสติกเกอร์นะเป็นตัว อักษร Hamer แบบนี้เลยนะฮะอย่างที่บอกกันว่าคันนี้ Hamer รอบคันจริงๆก็ต้องติดจัดเต็มแบบนี้กันเลยนะแล้วก็พาดยาวมาถึงตัวกระบะท้ายนะครับติดเป็น Raptor แบบนี้เลยตัวนี้เป็นลายกราฟิกนะที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของรุ่นนี้จริงๆมาดูทางด้าน roll bar กันบ้างนะในส่วนอื่นผมอาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเพราะว่ามันอาจจะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงาน roll bar ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นตัว roll bar Hagen นะครับเป็นรุ่น Tanker แบบนี้เลยที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนะครับก็บอกเลยครับว่า roll bar ชนิดนี้เป็น roll bar แต่งสวยนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวที่วางสัมภาระด้วยนะฮะสามารถรับน้ำหนักได้สูงถึงแปดสิบกิโลกรัมเลยนะบอกว่าสายออฟโรดไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ ถัดกันต่อไปฮะมาดูด้านหลังด้านหลังรถกันบ้างครับ ด้านหลังตัวรถก็มีการแต่ง เล็กน้อยนะแต่ผมมองแล้วไม่ใช่เล็กน้อยเลยนะแต่งเต็มๆกันจริงๆก็ติดในเรื่องของตัวกาบฝาท้ายเข้ามาครับอักษร เอฟ อ ดี แบบนี้นะให้เข้าคอนเซปต์กับตัวรถแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวชุดอะคริลิกนะครับอักษร Ranger แบบนี้เข้ามาเลยทำให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นด้วยส่วนกันชนท้ายเลือกใช้เป็นตัวกันชนท้าย Hamer นะฮะรุ่น Nova Series ครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือ จะมีช่องต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ สามทั้งหมดสามช่องแต่ว่าทางคุณลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถคันนี้เลือกใช้เป็นตัว บอลลากจูงนั่นเองนะก็ติดเข้าไปเลยก็สามารถเอาไว้ลากเกี่ยวกับพวกตู้นอนได้ลากเรือได้ลากเจ็ตสกีได้ด้วยนะแล้วก็ซ้ายขวาครับก็เพิ่มในเรื่องของตัวห่วงแดงโอเมก้าเข้ามาด้วยรับน้ำหนักได้สูงถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวบอกเลยครับว่า ด้านหลังนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ อ่ะไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตัวท่อครับตัวนี้เป็นท่อแต่งนะครับของยี่ห้อ เจ ที ซี Titanium ครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวปลายท่อหรอกนะฮะสามารถใช้งานได้จริงเพราะมีการเชื่อมต่อไปถึงแคทเก่าของเขาเลยรวมไปถึงมีการตัดท่อพักเสียงด้วยนะฮะทำให้เพิ่มเรื่องของเสียงเนี่ยมีความนุ่มนวลยิ่งขึ้นด้วยรวมไปถึงเพิ่มอัตรากำลังม้าอีกสองถึงสองม้าเลยทีเดียวบอกเลยครับว่าแรงม้าเดิมของเขาอยู่ที่สองร้อยสิบม้าเพิ่มอีกสองม้าเป็นสองร้อยสิบสองม้าบอกเลยว่าแรงจัดเต็มกันเลยดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ คันต่อไปชิ้นสุดท้ายครับเรามาดูเรื่องของตัว ที่ปิดฝาท้ายกันบ้างตัวนี้ทางรถของทางคุณลูกค้านะฮะก็เลือกใช้เป็นตัวฝาท้ายปิดของ Hamer นะฮะตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะก็ทำให้ตัวรถมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาใช้งานก็ใช้จากรีโมทก็ได้หรือว่าจะกดปุ่มจากตรงด้านนี้ก็ได้นะฮะก็มีสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน นี่แหละฝาท้ายไฟฟ้าของ Hamer นะฮะใช้งานง่ายครับก็เวลาใช้งานเราแค่กดปุ่มตรงนี้นี่ฮะ กดปุ่มเปิดปิด ฝาท้ายก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วเรายังสามารถปิดตัวฝาท้ายกระบะได้ครับ เข้ารูปเลย สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ไฟท้ายสำหรับตัว Wildtrak ครับ ตัวนี้เราให้เป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี เลย ที่มีในเฉพาะรุ่น สี่คูณสี่ เท่านั้นด้วยนะฮะ แบบนี้เลยฮะ ไฟเบรก ไฟถอย ไฟเลี้ยว เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเต็มระบบเลยครับ แล้วก็ใส่ข้อไฟท้ายแบบเก๋ๆเข้ามาด้วย อ่ะโอเค ก็สำหรับชุดแต่งภายนอกนะฮะ แล้วก็สเปคเบื้องต้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันบ้างให้เป็นน้ำจิ้มว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่ ตอนหน้ากันก่อนเลยสำหรับตอนแรกครับก็ สิ่งที่เห็นเลยก็คือจะมีเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยแล้วไปเป็นแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าถึง แปด ระดับด้วยครับขึ้นหน้าขึ้นลงได้ฮะแล้วก็ตัวเบาะของเขาเองก็จะเป็นลักษณะพิเศษตรงที่ว่าเป็นเบาะที่เดินได้สีส้มนะฮะเดินได้นี่ไม่ใช่เบาะมันเดินได้นะฮะเดินได้นี่คือเดินได้จริงๆนะฮะมุกไม่หาพาเพื่อนเครียดตึ้งโป๊ะอ่ะต่อไปครับมาดูพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพร้อมกับระบบ Multi Function นะครับใช้งานควบคู่กับตัวระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะ Lane Keeping Lane Centering แล้วก็ตรงกระจกหลังเนี่ยก็จะมีตัวเรดาร์ให้มาด้วยครับบอกว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลยทีเดียวครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เป็นตัวเบรกนะฮะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเบรกเท้าเราก็เป็นเบรกไฟฟ้าให้เพราะนี่จากเพราะเนื่องจากเป็นดิสเบรกถึงสี่ล้อเลยเบรกมือให้เป็นเบรกไฟฟ้าด้วยแล้วก็มีตัวหมุนนะฮะตัวปรับสี่เป็นแบบ part time เลยใช้งานง่ายชุดเกียร์เป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยหน้าจอให้ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นจอรุ่นใหม่ขนาด สิบสอง นิ้ว Sync โฟร์ เอ นั่นเองใช้งานง่ายเชื่อมต่อได้แม้กระทั่ง Apple CarPlay Android Auto เลยสะดวกสบายกันเลยทีเดียวเนาะเป็นไงบ้างครับสำหรับตัวสเปครถแล้วก็ชุดแต่งสวยๆของตัว Wildtrak สี่คูณสี่ แบบนี้ครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาหาตี๋ได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือจะทักเข้ามาที่เพจโปรดีสุดคุ้มบายตี๋จัดให้นะครับก็สามารถยินดีให้คำตอบได้ทุกอย่างสำหรับทาง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้มาดูแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ทางตี๋เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ